ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ TERRA หรือ TERRA Classic ด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ LUNA Classic นะครับ ดอกเบี้ย 5-8% ระยะเวลาการฝากคือ 30 วัน คิดเป็นรายปีนะครับ แล้วก็กระดาน Bitazza KYC ผ่านง่ายที่สุดแล้วในกระดานไทย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เรามาพูดถึง TERRA Classic วันนี้มีอยู่ 2 ข่าวนะครับ ข่าวแรกก็จะเป็นเรื่องของทฤษฎีสมคบคิดนะครับ อันนี้ต้องย้ำว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิด ขององค์กรนั่นก็คือ FTX นะครับ หรือ XTX Exchange นะครับ ก็กระดาน FTX เขาก็จะออกเหรียญตัวหนึ่งที่ชื่อว่า FTT นะครับ เป็นเหรียญของกระดาน ฉะนั้นการล่มสลายเนี่ยนะครับ มันเป็น domino effect ในปี 2022 เนื่องจากสภาวะสงครามเอ่ย แล้วก็หุ้น tech นะครับ เราก็สาย tech โดนโจมตีอย่างหนักนะครับ ก็ทำให้เกิดวิกฤตนะครับของ TERRA เกิดขึ้นนะครับ เราก็ลามมาถึงตัวของ FTX นะครับ โดยในครั้งที่เกิดเนี่ยนะครับ เกิดจาก CZ แหละนะครับ ก็ประกาศที่จะทิ้งเหรียญ FTT ซะนะครับ จากกระดาน Binance นะครับ ก็บอกมาอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ตรวจพบว่า FTT เนี่ย FTX เนี่ยของ Sam Bankman-Fried เนี่ยมีปัญหาทางด้านการเงินนะครับ ถ้าเล่าให้ละเอียดแล้วก็เล่าให้สั้นๆนะครับ เอาแบบไม่ละเอียดแล้วกัน ก็คือ Sam Bankman-Fried เนี่ยพยายามหาเงินกู้แหล่งต่างๆนะครับ ในตลาดคริปโตก็ไปเปิดบัญชีหน้าม้าหรืออะไรก็แล้วแต่หาวิธีนะครับ เพื่อจะทำให้เกิดการให้ได้เงินกู้นะครับ ให้มีเครดิต ก็หามาทุกวิธีนะครับ และก็ผลปรากฏว่าพอเกิดวิกฤตของ TERRA เนี่ยนะครับ สิ่งที่ตามมาคือคริปโตโดนโจมตีอย่างหนักนะครับ แล้วก็ทำให้สภาพคล่องเนี่ยของ FTX เนี่ยมีปัญหานะครับ ก็เลยทำให้ติดต่อ เพราะธรรมดาเนี่ยมีเครดิตในการกู้อยู่แล้วนะครับ จะกู้เท่าไหร่ก็กู้ได้นะครับ แต่พอตลาดคริปโตมีปัญหาไม่มีใครปล่อยที่จะให้กู้ต่อนะครับ สุดท้ายทางแซมแบงค์แมนไฟก็ต้องมาขอ CZ นะครับ ในการกู้ ก็พยายามปลอมแปลงหรือว่าพยายามที่จะตบตา CZ หลายอย่างแล้วแต่ก็ตบตาไม่ได้นะครับ CZ เลยก็ประกาศมาว่าเฮ้ยตอนนี้สภาพการเงินของคุณไม่ไหวแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นผลที่ทำให้เกิด Domino Effect โดย FTX นะครับ ฉะนั้น เหรียญ FTT เนี่ยมันก็เลย drop ลงมาด้วยนะครับ จาก88 ดอลลาร์ก็เหลือเพียงแค่ 1 กว่าดอลลาร์นะครับณราคาปัจจุบัน ฉะนั้นถ้าเกิดได้ดูตามกราฟนะครับ นั่นก็คือกราฟวันเนี่ยFTT เนี่ย sideway มานานแล้วนะ เราก็ลงจุดต่ำสุดแล้วนะครับ อีกประมาณสักเดือนหรือ 2 เดือน มีพุ่งแน่ นะครับ ฉะนั้นสัญญาณการพุ่งของ FTT คืออะไรนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการชำระหนี้ ในข่าวนะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ ทางแซมแบงค์แมนไฟพฤษภาเมษานะครับ แล้วก็ องค์กรของ FTX นะครับ ก็บอกว่าเดี๋ยวจะขายเหรียญออกจากกระดานนะครับ แล้วก็ทำการ ฟื้นฟูนะครับ สภาพขององค์กรก็คือชำระหนี้ไปให้หมดนะครับ ขายเหรียญของกระดานที่อยู่ในนั้นไปให้หมด เพราะตอนนี้บิตคอยขึ้นมาราคาสูงแล้ว อีเธอเรียมขึ้นมาราคาหนึ่งละ เขาก็สามารถที่จะตัดขายได้นะครับ แล้วก็มาใช้หนี้ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถตัดขายได้เพราะมันติดดอยนะครับ ตอนนี้มีหลายเหรียญไม่ติด เขาก็เลยสามารถที่จะชำระหนี้ออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นผลที่ทำให้ ส่วนหนึ่งบิตคอยเนี่ยเกิดการ เขาเรียกว่า crash ลงสักเล็กน้อยนะครับ คือราคาทรง นะครับ เพราะว่า การ ที่นะไอ บริษัทหรือสถาบันการลงทุนใหญ่ๆเนี่ยเริ่มทิ้ง BTC นะครับบ้างนะครับ ในบางจังหวะก็เลย หรือว่าเหรียญบางตัวในบางจังหวะก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยเกิดการ sideway นะครับ ก็ยังไม่ถึง bull run cycle ในรอบต่อไปนะครับ ดังนั้น เขาก็เชื่ออย่างนี้นะครับว่าไอ้เรื่องของ FTX เนี่ยมันเกี่ยวกับองค์กร Alameda Research ด้วยนะครับ ซึ่ง องค์กรนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับ UST นะครับ แล้วก็ตัวของ LUNA 2.0 นะครับ ซึ่ง ตัวเนี้ยนะครับมันมีส่วนที่ทำให้ LUNA หรือ TERRA ล่ม ถ้าเกิด FTT กลับมาได้ นะครับ เขาก็ เห็นแล้วล่ะนะครับว่า ตัวของ LUNA 2 เนี่ย นะครับ ก็จะมีการทำกำไรแล้วก็ USTC นะครับ จะมีการทำกำไรแน่นะครับ ดังนั้นผมย้ำนะครับว่า LUNA Classic ไม่ใช่ LUNA เดิมนะครับ ถ้าดูตามกราฟแล้วกับอุปทานแล้วไม่ใช่เลยนะครับ LUNA Classic คือเหรียญมีม ตั้งเดิมนะครับ ก็จะพัฒนาเป็นเหรียญ Altcoin นะครับ คือเป็นเหรียญใหม่ นะครับ อันเนี้ย ต้องดูที่ reference นะ ดูที่ข่าวเขาก็ว่า LUNA Classic คือ LUNA เดิม แต่ว่า ผมดูกราฟแล้วไม่ใช่นะครับ ดูกราฟดู reference กราฟเนี่ย น่าจะดีกว่าข่าว ผมเอาว่าอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมดูกราฟอย่าง Binance กับ Bitget เนี่ยก็คือ ตัวของ LUNA 2.0 นะครับ ยังมีกราฟเก่าที่อยู่ที่119ดอลอยู่ นะครับ แต่ Luna C เนี่ยไม่เห็น นะครับ แสดงว่า Luna Classic เนี่ยคือ Luna ใหม่ นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีโอกาสพุ่งไปแรงนะ มันมีโอกาสนะครับ แต่มันบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องว่าไปตามวาระตามโอกาสนะครับ คล้ายๆกับปลายปีที่แล้วที่โซโลนาหรือโซ พุ่งแรงนะครับ ตามมาก็ด้วยบ้องนะครับ คือราคาไม่ร่วงเลย นะครับ เพราะมัน มีแรงซื้อ นะครับ แล้วก็แรงสนับสนุนจากโซโลนาด้วยหรือโซด้วย นะครับ ก็เลยทำให้บ้องขึ้นมา ฉะนั้น เหรียญมีมนะครับ ตัวหนึ่งจะราคาแข็งแกร่งได้ โครงสร้างพื้นฐานหรือเสาหลักบ้านมันก็ต้องดี นะครับ ฉะนั้นมันก็ต้องมีทั้งตัวของLUNA 2.0 นะครับ แต่ LUNA 2.0 ก็ เป็นแค่เหรียญหนึ่งนะครับ ที่จะทำไปสู่พื้นฐานการ repeg ระหว่าง LUNA Classic กับ USDC แล้วก็ USDC ที่จะเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิด FTT อ่ะคนเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นในเหรียญ FTT มีเงินใส่เข้ามานะครับ มั่นใจใน FTX มากขึ้น นะครับ โดยที่ FTT เนี่ย มีรายใหญ่นะ บอกว่าจะไปค้ำจุนแล้วอุปถัมภ์หลายคนอย่าง JP Morgan Goldman Sachs นะครับ ก็อยากที่จะเข้าไปซื้อนะครับ ฉะนั้น ไม่พลาดเรื่องเม็ดเงินอยู่แล้ว นะครับ ในตัวของเหรียญเขาคงไปหากู้หรือยืมที่ไหนเนี่ย คล้ายๆกับตัวของโซ เราเขาก็ เอาเข้ามาปั๊ม FTT จนได้นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะครับว่า FTT จะสามารถทำได้นะครับ และความมั่นใจกลับมา พอเขามีเงินละ ส่วนหนึ่งนะครับ เขาจะเอามาปั๊มเหรียญอย่างน้อยก็คือ USTC นั่นแหละ นะครับ ก็คือทำให้เกิด USDC ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามา เพราะว่าเขาลงทุนใน USDC ค่อนข้างเยอะ นะครับ ตัว LUNA 2 เนี่ย ผมว่าไม่เกี่ยวกับ FTT โดยตรงนะครับ LUNA 2 เนี่ย จะไปเกี่ยวกับคดีของโดคอน นะครับ แล้วก็ตัวของ LUNA Classic เนี่ย จะเกี่ยวกับ CC เป็นหลักนะครับ ผมว่าประมาณนั้นนะครับ คือเขาต้องเอาขึ้นทั้ง 3 เหรียญแหละ นะครับ ดังนั้น LUNA 2.0 ตอนนี้ โดนแค่ SEC ล็อกเอาไว้เฉยๆนะครับ พอถึงเวลาแล้วผมว่าปลดล็อกได้หมดนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็มีข่าวเรื่องของตั้งแต่เดือนเมษาคือConsensus นะครับ ที่ฟ้อง SEC เรื่องของ Security นะครับ Ethereum นะครับ ว่าเป็นเหรียญ Security ก็วันนี้คือปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้น ก็มีข่าวนะครับว่าวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ จะเป็นวันที่ Ethereum Bull run นะครับ เพราะว่าจะมีการ Approve Spot ETF ซึ่งแผนเดิมของ Ethereum Spot ETF คือเดือนไหน คือเดือนสิงหาครับนะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าข่าวดีมาอย่างนี้ แล้วข่าวลอยๆมาอย่างนี้ ไม่น่าจะ approve จริง แต่ทำไมต้องใช้ข่าวนี้ เพราะว่าต้องการที่จะ ในช่วงตลาดเนี่ยนะครับ ที่มันเป็นแบบนี้นะ sideway นะครับ เขาต้องหาเหรียญ altcoin ในการเล่นชั่วคราว นะครับ ฉะนั้นเหรียญอะไรที่เกี่ยวกับ ETH นะครับ หรือว่า อาศัยการขึ้นของ ETH เนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นตามนะครับ ก็คือถึงแม้ว่า ETH จะมีการแบบขยับสักเล็กน้อยที่ดีกว่า Bitcoin เขาก็จะเล่นเหรียญตัวเล็กมากกว่าในรูปแบบนั้น ส่วนตัวผมคิดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูใน ตัวอื่นๆด้วยกันนะครับ ว่า แต่ละช่วงแต่ละเวลาเป็นยังไงนะครับ แต่ผมส่วนตัวผม นะครับ ถ้า Ethereum Spot ETF จะ approve จริงๆนะครับ ต้องรอทาง Fed นะครับ หรือธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยหรือโจโรมพาวเวล ลดดอกเบี้ยเท่านั้นนะครับ ถึงจะ approve ได้ นะพอไม่งั้นน่ะ ถ้าเกิด ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมปลดล็อกดอกเบี้ยออกมานะครับฉะนั้น พวกหุ้น พวก altcoin เนี่ย นะครับรวมถึง ETH ด้วย น่าจะขึ้นยากนะครับ เขาคงไม่ปล่อยให้ขึ้นง่ายๆ ต่อมานะครับก็เป็นการกลับมาครั้งใหญ่ของ LUNA Classic นะครับ เขาบอกว่าเล็งเอาไว้ที่ 03 ตัว 2,000 นะครับ ฉะนั้น Bitcoin เนี่ย ต่ำสุดในรอบสัปดาห์คือ 64,000 นะครับ Ethereum คือ 3,350 ตามลำดับ แล้วก็ตลาดเริ่มมีการชะลอตัวนะครับ LUNA Classic ก็ลดลงมาจากรวดเร็วอย่างที่ 0.03 ตัว 1,250 ดอลลาร์ นะครับ ลดลง 36% ก็มาอยู่ที่ 8,668 ดอลลาร์ ดังนั้นถามว่า LUNA Classic ลงอีกได้ไหม ผมว่าลงถึง 5,000 เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเรายังไม่เห็น Bitcoin Crash ลงที่ 61,000 หรือ 53,000 นะครับ 53,000 ถึง 61,000 ทาง TERRA Classic น่าจะมีการ crash ลงนะครับ เพราะว่ามีการกระจายภาษีใหม่ก็จริง หรือ proposal ใหม่จริงๆนะครับ แต่ราคาตลาดมันไปไม่ได้ LUNA Classic ก็ยังไปไม่ได้ แค่รอเรื่องของ CC ต่อมานะครับ ท่านใดสนใจในคอร์สเรียนเหรียญต้นน้ำ มีทั้งออนไลน์ ออฟไลน์ และวิดีโอคลิปนะครับ สามารถเลือกเรียนได้ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เรียนก่อนรวยก่อนนะครับ อ่ะนะครับ มาดูก๊อก AI ด้วยกันนะครับ วิเคราะห์ XRP สามารถถึง1,000 ดอลลาร์ได้ ว่าประมาณการซื้อขายถึง 50 ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ ตอนนี้ราคายังไม่ไปไหน ต่ำกว่า 1 ดอลลาร์นะครับ ตั้งแต่ปี 2021 ก็ไปได้ถึง ประมาณ 1.69 นะครับ ฉะนั้นอย่าง Ripple CEO ของ David Schwartz นะครับ ก็หักล้าง ทฤษฎีการเก็งกำไรนะครับ ว่า XRP เนี่ย เมื่อก่อนมันแค่เก็งกำไร ตอนนี้จะของจริงนะครับ ด้วยระบบของ XRPL จะเกิดขึ้น แล้วก็ผ่านเรื่องของกลต.ไปเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ตกลงกันว่า ให้ศาลออกมาพิจารณาว่าทาง Ripple หรือ XRP จะจ่ายเท่าไหร่ นะครับ เนาะก็ รอกันนะครับว่าผลปรากฏเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง แต่ AI Chatbot ของ Grok เนี่ยนะครับ บอกว่า ถ้า XRP บรรลุได้ปริมาณ 50 ล้านล้านดอลลาร์ ก็จะตอบสนอง Grok นะครับ ว่าราคาของ XRP จะเพิ่มขึ้นเป็น1,000 ดอลลาร์นะครับ หากมีการซื้อขายถึง 50 ล้านล้านดอลลาร์ แชทบอทเขาบอกประมาณนั้นนะครับ แต่ผมว่า ถ้าเกิดจะเอาถึง 1,000 ดอลลาร์จริงๆนะครับ XRP จะต้องมีโปรเจกต์เยอะๆ ตอนนี้เริ่มเห็นแล้วนะว่า XRP เนี่ยเขาล็อกไว้จริงๆ คืออุปทานสูงสุดคือแสนล้านนะครับ แสนล้านนะ แสนล้าน XRP แต่ว่า ผมเห็นแล้วว่าเขาทำได้ดีตรงนี้นะครับ คือ XRP เนี่ยเขาจะทำเหรียญของเขาออกมาก่อน นะครับ แล้วก็กำหนดว่า limit สูงสุดของ XRP เท่าไหร่นะครับ ก็คือแสนล้านแล้วก็ค่อยปล่อยเหรียญออกมานะครับ ตอนแรกก็เริ่มประมาณหมื่นล้าน นะครับ แต่พอไปสักพักหนึ่งนะครับ XRP เนี่ยหลุดคดีละ เริ่มมีโปรเจกต์ XRPL ออกมานะครับ เขาจะเริ่มทำเหรียญใหม่ นะครับ แล้วก็โปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์ลูกอย่าง Flare Network นะครับ แล้วก็ ตัวของ Sahu นะครับ แล้วก็ตัวของหลายตัวเลยนะครับ XRP เนี่ย เขาจะใช้เหรียญเดิมของเขานะครับ ในการ flip เหรียญนะครับ ไปอีกโปรเจกต์หนึ่งเลย นะครับ ฉะนั้น ถ้าโปรเจกต์ของ XRP ดีเยอะๆ อาจจะเกิดเขาเรียกว่า supply shock นะครับของ XRP และ XRP อุปทานก็จะลดลงนั่นเอง ไม่แน่อาจจะถึง 1,000 ดอลลาร์ก็ได้ ต่อมานะครับ เป็นข่าวของ Achamy Pay หรือ ACH นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญในโปรเจกต์ของ RWA Token นะครับของ BlackRock นะครับ ความสามารถพิเศษของเหรียญนี้นะครับ หรือโปรเจกต์ที่ ไม่น้อยกว่าคนอื่น หรือเก่งที่สุดนะครับ นั่นก็คือเว็บ 3 วันนี้ทำอะไรนะครับ เพิ่มตัวของ Foxy เข้าไป นะครับ ชื่อเต็มๆคือ Foxy Land นะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญมีมของLinea นะครับ นะเขาก็เพิ่ม Foxy เข้าไปนะครับ ก็ ทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถซื้อ Foxy ได้นะครับ ผ่านการชำระเงินที่เป็นเงินสด นะครับ ก็เข้าไปใช้บนแพลตฟอร์มเขาแล้วก็มี wallet เป็นของตัวเองก็สามารถที่จะเป็น Fiat on Ramp ได้นะครับ โดย Achamy Pay ก็คือซื้อเหรียญนี้ได้เลยผ่านตัวของแพลตฟอร์มของ Achamy Pay ต่อมานะครับเป็นข่าวของ ADA นะครับ ADA จะฟื้นถึง 1 ดอลลาร์ได้ วันนี้กล่าวถึง TVL นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 0.385 ดอลลาร์นะครับ เนื่องจากชาวเวนสันเขากล่าวนะครับว่า ADA เนี่ย นะครับ มีจำนวนธุรกรรมมากกว่า Bitcoin มันก็ว่างั้นแหละนะครับ เดี๋ยวก็กล่าวถึง Ethereum แต่การกล่าวแบบนี้นะครับ มากับการฟื้นราคาของ ADA ด้วยนะครับ เพราะ ADA ราคาต่ำแล้ว นะครับ ก็เติบโตสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมิถุนายนนะครับ ตรงนี้ก็ TVL เนี่ย ตอนนี้ที่มีอยู่ก็สามารถที่จะทำให้ ADA เนี่ยสามารถถึง 1 ดอลลาร์ได้ เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนตัวผมเดี๋ยวก็ถึงนะครับ รอ Bitcoin สักหน่อย ต่อมานะครับ เนื่องจาก ข่าวของ Consensus นะครับ แล้วก็ Ethereum เนี่ย หลุดจากเป็นเหรียญ Security แล้วนะครับ ก็เป็นเหรียญคอมมูนะครับ มีศักยภาพในการชำระ ใช้จ่าย นะครับ คือเป็นเงินสกุลดิจิตอลนะครับ ที่ทุกคนยอมรับ นะครับ คือไม่มีอะไรจำกัด Ethereum ได้อีกแล้วนะครับ SEC ไม่สามารถเข้ามาทำอะไรได้ มีมตัวใหม่ชื่อ Farcaster Flower นะครับ ชื่อย่อก็คือ Flower นะ น่าจะแปลว่าดอกไม้นั่นแหละนะครับ เราก็ตั้งชื่อตัวเองว่าเป็นโทเค็นดอกไม้แรกบนFarcaster นะครับ ก็กระโดดถึง 116% ใน 24 ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากว่ากระแสของ Ethereum ปลดล็อกแล้วนะครับ แล้วก็มี meme coin ลูกสุนัขตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Benji นะครับ หรือ BENGI นะครับ หรือ Basenji นะครับ ตัวนี้มีผลงานโดดเด่นเหมือนกันนะครับ ก็ อยู่ใน chain ของ Ethereum แหละนะครับ แล้วก็เติบโตถึง 98.5% ชื่อว่า BERF นะครับ แล้วก็ Wado นะครับ หรือตัวย่อว่า WEIRDO นะครับ ก็มีราคาเพิ่มขึ้นถึง 85.1 และ 68.4% ตามลำดับนะครับ ฉะนั้นมันก็มีเหรียญอยู่หลาย ๆ เหรียญเลยนะครับ อย่างเช่น 10 อันดับแรกจากเหรียญ Base Meme เนี่ยนะครับ ภาพของ CoinGecko ก็จะมี Pola สะกดว่า POLA แล้วก็ Normie นะครับ สะกดว่า NORMIE แล้วก็อยู่ท่ามกลางการราคาขึ้น 42.9% และ 35.7% ตามลำดับ มีตัวนะครับ ชื่อ Land Wolf นะครับ ก็สะกดตัวย่อว่า Wolf นะ โทเค็นดั้งเดิม layer 3 ของบล็อกเชน ที่เป็น Degen นะครับ ก็สะกดว่า DEGEN เป็นรูปสามเหลี่ยมจัตุรัสราคาเพิ่มขึ้นถึง 35% แล้วก็เหรียญตัวหนึ่งชื่อ Poncho นะครับ ก็เป็นรูปทีมแมวเนี่ยแหละนะครับ สะกดว่า PONCHO นะครับ อีกหนึ่งสมาชิก 10 อันดับแรกที่กำไรเพิ่มขึ้นถึง 30.6% มีอีกตัวนะครับชื่อ Roxy นะครับ ก็สะกดว่า ROXY หรือ Roxy Frog นะ Frog ที่แปลว่า กบ น่าจะประมาณนั้น นะครับ แล้วก็เคลื่อนไหวเชิงบวกประมาณ 28.6% นะครับ แล้วก็มี Brief อีกนะครับ หรือ BERF นะครับ ก็สูงสุดใน 10 อันดับแรก ก็ลองไปหาดูนะครับ เดี๋ยว ถ้าเกิดใคร อยากจะรู้อะไรเพิ่มเกี่ยวกับเหรียญพวกนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ก็เข้าไปคุย ใน คลาสเรียนเหรียญต้นน้ำแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็ว่ากันนะ นะครับ วันนี้เรามาดูเรื่องของปีเตอร์เชฟนะครับปีเตอร์เชฟ นักแช่งบิตคอยในตำนานนะครับ วันนี้เขาบอกว่าไม่น่าแปลกใจที่ NVIDIA เติบโตแต่ Bitcoin ไม่ไปไหน ซึ่ง NVIDIA เนี่ยจะไม่ส่งผลดีต่อ Bitcoin นะครับ หนึ่งในนั้นที่เขาให้เหตุผลก็คือว่า NVIDIA เนี่ยผลิตชิป แล้วชิปแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของทอง นะครับ เพราะว่าทองเนี่ย คือสินทรัพย์ที่แท้จริงนะครับ มันคือ real estate หรือ real asset นะครับ ฉะนั้น เนื่องจากการขุด GPU ด้วยนะครับ Bitcoin ต้องการทองคำ ทองคำไม่ต้องการ Bitcoin ไม่มีอะไรต้องการ Bitcoin เขากล่าวประมาณนี้นะ ก็แล้วแต่เขาละกันนะครับ ไม่น่าทำไมผู้ติดตามนะครับ ถึงได้ลด เยอะนะครับในช่วงนี้ แล้วก็พอผู้ติดตามลดเยอะแกก็ไปโทษอีลอน มัสก์นะครับ ว่าเป็นเพราะแกแช่ง Bitcoin หรือเปล่านะครับ แล้วอีลอน มัสก์เนี่ย ไป ลดผู้ติดตามของแกหรือเปล่า จริงๆผมว่าแกก็ทำตัวเองนะครับ คนไม่ค่อยเชื่อแกแล้วนะ ส่วนใหญ่จากที่ผมอ่านนะครับ ก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ แต่เรื่องทองแกแม่นจริงๆ ก็ต้องยอมรับตรงนี้นะครับ แต่เรื่อง Bitcoin แกไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร หรือว่าแกแกล้งไม่รู้เรื่องอะไร ต้องแยกให้ออกนะครับ วันนี้มี เจ้าหน้าที่ฝ่ายการลงทุนของ BlackRock ชื่อ ซามาร่า คอเฮนนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการลงทุนของ BlackRock ผู้จัดการสินทรัพย์รายใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ กล่าวว่าประมาณ 80% ของการซื้อ Bitcoin ETF เนี่ยนับตั้งแต่การเปิดตัวในเดือนมกราคมนั้นดำเนินการโดยนักลงทุนที่กำกับตนเองนะครับ ผ่านบัญชีนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ออนไลน์ ฉะนั้นคุณจิม แบนโคนะครับ ผู้มีประสบการณ์ใน Wall Street นะครับประธานหน้าที่ฝ่ายการเงินของ Banco Research นะครับตั้งข้อสังเกตว่านักลงทุนรายย่อยซึ่ง มักจะเรียกตนเองว่ามือกระดาษนะครับมีแนวโน้มที่จะขายสินทรัพย์ของตนในช่วงตลาดตกต่ำเมื่อเทียบกับนักลงทุนพวก TradFi หรือ สถาบันการเงินแบบดั้งเดิมซื้อตลอดนะครับก็ มันอยู่ที่เม็ดเงินนะครับ รายย่อยเขาไม่ไหวอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นก็เลยทำให้ ราคาก็ เป็นไปตามนั้นแหละนะครับเมาออกจากตลาดตอนราคาร่วงนะครับคล้ายๆกับ หลักสูตรเหรียญต้นน้ำนะครับตอนที่ผม มีคนมาสมัครเยอะๆส่วนใหญ่จะเป็นตอนช่วง ราคาตลาดกำลังดีนะครับราคาเหรียญกำลังดีพอ เหรียญนะครับราคาไม่ดี นะครับก็ไม่ค่อยมีคนติดต่อมาจะมาติดต่อตอนราคาดีตลอดนะครับผมก็บอกว่า นี่มันก็จะใกล้ปลายปีแล้วจะปีหน้าแล้วถ้าจะสมัคร ปีหน้าผมบอกเลยนะครับว่าช้าเกินไป นะครับต่อมาจะเป็นข่าวกลุ่มสุดท้ายคือข่าวของฮ่องกงนะครับอันนี้ก็คือ crypto fiat นะครับเป็นการออกใบอนุญาตเพื่อแลกเปลี่ยนคริปโต fiat ได้นะครับระหว่างคริปโตกับ fiat นะเงิน fiat ในระยะสั้น นะครับตามที่เปิดเผยใน CFO ของกลุ่ม OSL นะครับเมืองหลวงมีเป้าหมายที่จะเป็นศูนย์กลางชั้นนำในเอเชียสำหรับตลาดสินทรัพย์เสมือนฮ่องกงก็ดึงดูดความสนใจของตลาดนะครับเราก็เตรียมตัวแล้วที่จะเปิด crypto fiat CFO นะครับของ OSL Group นะครับซึ่งเป็นบริษัทแลกเปลี่ยนคริปโตชั้นนำเมืองหลวงในจีนนะครับก็มีการออกใบอนุญาตให้เรียบร้อยส่วนใครไม่มีการออกใบอนุญาตก็ ไม่ได้สามารถที่จะใช้บริการได้นะครับเขาก็จะ ทำเอาไว้นะครับเพื่อทำให้เห็นว่า อันไหนเนี่ยเป็นของเขาจริงๆนะครับถ้าเกิดไม่ใช่ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นสแกมหรือว่า ทำแบบเถื่อน นะครับอะไรประมาณนี้ก็ ลองติดตามดูนะครับมาข่าวสุดท้ายด้วยกันนะครับอันนี้เป็นข่าว Tiger Broker นะครับได้รับใบอนุญาตในการขายบริการการซื้อขายคริปโตนะครับให้กับผู้ใช้รายย่อยในฮ่องกงแล้ว Tiger Broker HK นะครับเพราะตอนนี้ มี กระดานนะที่ได้รับใบอนุญาตนะจากที่ผมพอรู้นะครับก็จะมีอยู่ อีก2อันก็คือ Hashkey Group กับ OSL นะครับตอนนี้ก็ได้รับใบอนุญาตเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ทางจีนหรือทางฮ่องกงเขาก็ตรวจเข้มนะครับว่าอันไหนมาของเขาจริงๆอันไหนไม่ใช่ก็ต้องออกไป โอเคครับข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ และเราก็ มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Mission New Moon VIP แล้วก็ Luna Classic XRP นะครับ BRC 20 Ethereum อะไรพวกนี้นะครับ มีหมดเลย แล้วก็ กลุ่มกระดานจีนนะครับ ก็เข้าไปพูดคุยด้วยกันได้ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Luna Classic XRP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้